เปิดห้องไว้ประมาณสี่โมงหนูเปิดเสร็จปุ๊บหนูก็ออกไปบุ๊บเลยจ้า
เออ
ไป ไปบุฟเฟ่
นี่เราท้องแก่
ท้องก็จะคลอดพรุ่งนี้
วันวันตอนเช้า
ใช่
เช้าต้องคลอด
พรุ่งนี้แปดโมง
จะคลอดแล้วจะ
แล้ว
พรุ่งนี้เช้าจะคลอดแล้ว
คลอดแล้วคลอดแล้วคลอดแล้ว
ก็หมอบอกว่าชิลอ่ะคือจอยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เออเรื่องมันเป็นยังไง
คือ คือหนูอ่ะคุยกับคุณหมอ
อ่า
คุณหมอเนี่ยก็บอกว่าเออคุณอ้อนเขารู้ว่าหนูเป็นคนชอบกินมาก
ครับ
ก็คุณอ้อนก็มาเนี่ยโรงพยาบาลสักประมาณสี่ห้าโมงเนาะมาเปิดห้องไว้
ครับ อ่า
แล้วก็คุณอ้อนจะไปไหนก็ไปคือคุณหมอพูดแบบนี้แล้วคือหนูคลอดตอนเช้าอีกวันหนึ่งตอนแปดโมงเช้า
อืม
หนูก็เออไม่รู้คุณหมอพูดเล่นพูดจริงพอมาถึงปุ๊บหนูก็เปิดเลยเปิดห้องไว้ประมาณสี่โมงหนูเปิดเสร็จปุ๊บหนูก็ออกไปบุ๊บเลยจ้า
เออ
ไป ไปบุฟเฟ่
นี่เราท้องแก่
ท้องก็จะคลอดพรุ่งนี้
วันวันตอนเช้า
ใช่
เช้าต้องคลอด
พรุ่งนี้แปดโมง
จะคลอดแล้วจะ
แล้ว
พรุ่งนี้เช้าจะคลอดแล้ว
คลอดแล้วคลอดแล้วคลอดแล้ว
ก็หมอบอกว่าชิลอ่ะหนูก็
หนูก็โทร
เขาบอกให้ไปไหน
ไม่รู้
ถาม
ก็ไปไง
เออ
ใช่เอ้ยจอยก็โทรมาแบบ
โทรมาอยู่ไหนอยู่ไหนก็คือจะมาหา
อ่า
อยู่ไหนนะเนี่ยกินบุฟเฟ่อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเจอกันกี่โมงโอเคโอเค
เออ หนูก็แบบ หนูก็ออกไปเลยจอยบอกว่าเนี่ยเนี่ยสองทุ่มแล้ว
เออยังไม่กลับ
นี่อยู่ไหนเดี๋ยวบอกเนี่ยจะเสร็จแล้วรออีกแป๊บนึงแล้วพยาบาลก็โทรมาคุณอ้อนไม่ทราบคุณอ้อนอยู่ไหนคะพรุ่งนี้คลอดแปดโมงเช้านะคะบอก
เออ
อ้าวอีกนิดเดียวค่ะจะเสร็จแล้วหนูก็เลยกลับโรงพยาบาล <laughs> แปดโมงครึ่ง
เออ
เออ
ประมาณสองทุ่มครึ่ง
เออ
ไอ้จอยก็มานั่งรอก็ก็ก็เมากันไอ้จอยก็หอบข้าวหน้าหน้าเนื้อมาเพราะร้านสามีนางขายข้าวหน้าเนื้อ
อร่อยซะด้วยเออ
อร่อย นางก็หอบมาให้แล้วก็นั่งเมากัน
ครับ
จนแบบว่า
พยาบาลเขาเอาหน้ามาติดใช่ไหมคะ
เอา
อืม
แบบติดแบบเช็คเช็คเด็ก
ที่ติดแบบ
เช็คเด็กตลอด
เออ
ปานคันเพราะว่าเขาจะเริ่มมาเจาะสายน้ำเกลือ
เวลา
ใช
เตรียมพร้อมอะไรแล้วก็นั่งคุยคุยกันก็หัวเราะอะไร
่ หัวเราะแบบโอ๊ยแบบ
แล้วก็คลื่นคลื่นน้องเหมือนเต้น
ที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 แล้วประจบประประประจวบกับเราเป็นคนไม่ได้เสียงเบาทั้งคู่ด้วยอ่ะแล้วก็เมากันโอ๊ยกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยพยาบาลเดินมาเออรบกวนนิดนึงนะคะห้องข้างๆเขาคอมคอม
ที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  เออ
complain มาแล้วค่ะ
เริ่มเสียงดังเสียงดัง
เริ่มเสียงดังไปแล้วค่ะเออแล้วเดี๋ยวขอวัดขอวัดเอ่อ
โอเคค่ะโอเค ชีพจรน้อง
ชีพจรน้องนิดนึงแล้วกันนะคะวัดไปวัดมาเขาก็หันกลับมา
ขอเชิญญาติคนไข้กลับบ้านได้เลยนะคะ
เออขอเชิญ
ได้เลย
คิดว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้น่าจะคลอดตรงนี้เลยตอนนี้เลย
เออ เออคลอดก่อน
โอ
นะคะ
กำหนด
้มันก็อาจจะมาก่อ่นกำหนด
ใช
ใช่เพราะว่า
ไง
ใช
มันเหมือนแบ่บมันไปกระตุ้นไปกระตุ้น
เพราะมันบีบ
แต่นี่เป็นท้องแรกใช่ไหมที่ที่เล่า
อืม ใช
ใช่
ให้ฟัง
่ใช่ท้อง
ใช่
ก็โอ้แต่คุณก็ใจถึงนะ
แรก ใช่
ใช่ใจถึงพึ่ง
ก็
แล้ว
ได้
คุณหมอบอกหนูว่าออกได้
เขาก็อาจจะให้ไปกินเล็กๆน้อยๆ
คลอดคลอดเองหรือผ่าคลอดเองหรือผ่า
ค่
ค่ะ
เอาผ่าก็โอเคไม่เป็นไรที่หมอเขาเห็นเรา
ะ ใช่
แล้วคุณสามีว่าไง
กินเยอะ
คุณสามีเป็นเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกันพอท้องสองเหมือนกันเอาไหมแบบเดิมร้านเดิมแต่ท้องสองเนี่ยโรงพยาบาลเขาไม่ให้แล้วค่ะ
เขารู้
เขาบอกคุณอ้อนนะ
แล้วสิ
คุณอ้อนค่ะไม่ได้แล้วค่ะออกไม่ได้แล้วนะคะเออก็เลยเออขอโทษด้วยนะเธอฉันไปไม่ได้แล้ว
ไม่ก็หลังจากที่คุณออกไปปุ๊บอะสมาคมแพทย์เขาคุยประชุมใหญ่
ต่อจากนี้ไม่ให้คนไข้ออกไปไหนแล้ว
ไม่ให้แล้วนะคุณอ้อคุณอ้อนเขา
คุณอาเขาเป็น case study แล้ว
เขาเป็น case study เลยนะมันไปอยู่
นะ
ก็คุณ
บุฟเฟ่สองทุ่มครึ่งยังไม่กลับเลย
หนูคิดว่า <laughs> คุณหมอเขาอาจจะพูดเล่นไงแต่หนูอะไปคิดจริงจังเอออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
อ่าโอเค ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆก็โอเคแล้วไงปลอดภัยมาหมดแล้ว
ใช่
จอย